ดีเจแมน ใบเตย ย่องพบ DSI คดี forex 3D พร้อมปฏิเสธ สาม ข้อหาก่อนถูกปล่อยตัว นัดสอบสวนเพิ่มเติมภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกา วันที่ สิบสี่ กันยายน นายพัฒนพล หรือดีเจแมน พร้อมด้วยนางสาวสุธีวรรณกุญชร หรือใบเตย ได้เข้าพบพนักงานสอบสวนคดีพิเศษก่อนถึงกำหนดนัด เป็นกรณีที่ผู้ต้องหามาปรากฏตัวต่อหน้าพนักงานสอบสวนตามประมวลกฎหมาย บุคคลทั้งสองได้รับทราบข้อกล่าวหาแล้ว และให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา และประสงค์ขอให้ข้อเท็จจริงในการแก้ข้อกล่าวหา และส่งเอกสารประกอบคำให้การต่อพนักงานสอบสวนคดีพิเศษเพิ่มเติมภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายหลังการสอบสวน พนักงานสอบสวนคดีพิเศษได้ปล่อยตัวบุคคลทั้งสองไปโดยไม่ได้มีการจับกุม